โดเรมอนตอนวันที่ขี้เกียจ โนบิตะอาบน้ำอ้าวเออ อ้าวฮะ
ในที่สุดปีนี้ก็มาถึงเดือนมิถุนายนที่ฉันเกลียดที่สุดเดือนมิถุนายนน่ารังเกียจที่สุดในรอบปีมาถึงแล้ว
เออ
ทำไมนะเหรออยากจะรู้ใช่ไหมนี่มาดูนี่เลยฮะฉันน่ะเกลียดที่สุด
เออเออ
เดือนมิถุนายน
เออเอ้ย
นี่ ไม่มีวันหยุดราชการเลยสักวันเดียว
เจ๋ยเออ
มีหนำซ้ำ
เออเออ
ยังไม่เกี่ยวกับปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนสรุปก็คือไม่มีวันหยุดเลยนอกจากวันอาทิตย์ เป็นเดือนที่น่าเบื่อขนาดนี้น่ะมันไม่ดีเลยจริงๆหดหู่ที่สุดเลย ฉันไม่อยากให้ถึงเดือนนี้เลยอะ
อืมถ้าอย่างนั้นนะมาลองทำวันหยุดกันดูไหมเล่า
เอ๊ะ ฮะ จะทำแบบนั้นได้เหรอ
ก็ทำได้อยู่แล้วล่ะนะม่อนทั้งอย่างปฏิทินมาตรฐานญี่ปุ่น
ปฏิทิน
เออถ้าเราแก้ไขปฏิทินนี่แล้วก็ปฏิทินทั่วญี่ปุ่นก็จะปรับเปลี่ยนไปตามนั้นด้วยไงเล่า
เฮ้ย แล้วมันจะทำวันหยุดขึ้นมาได้ยังไงกันเล่า
ก่อนอื่นนะก็เดือนมิถุนายน
กลายเป็นปฏิทินเดือนมิถุนายนแล้ว
ที่เหลือก็เออเอาสติกเกอร์นี่มาแปะตรงวันที่อยากจะให้เป็นวันหยุดเท่านั้นละนะฮะง่ายนิดเดียวใช่ไหมเล่า
เอ้ย ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็วิเศษไปเลยอะสิ <laughs> แต่ว่า ถ้าส่งผลกระทบไปทั่วญี่ปุ่นมันก็ จะ
อืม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 อ่าคิดว่าถ้าวันหยุดเพิ่มแล้วจะมีใครโกรธเหรอ
คงไม่มีอะถ้างั้นก็
ก็ใช่อะดิเอาเล
เอาเลย
ย
งั้นพรุ่งนี้เป็นวันหยุดละกัน
เอ้ว่าแต่ว่าวันนี้เป็นวันอะไรเล่า
เออเอออู มีวันขอบคุณผู้ใช้แรงงานอยู่แล้วงั้นก็เอาเป็นวันขอบคุณคนขี้เกียจดีมากฮะ
ฮะก็น่าหนกดีเหมือนกันนะ <laughs>
<laughs> แล้วก็กำหนดกฎหมายว่าวันนี้เป็นวันที่ห้ามใครทำงานโดยเด็ดขาดเลย
โอ้โหสมกับเป็นโนบิตะเลยแฮะ
เขียนให้เรียบร้อยเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเออ
อ่ะเขียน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 
<laughs>
ว้ายนอนเพลินไปหน่อยอ่ะตายแล้วตายแล้วสายสายแล้ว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 ไปโรงเรียนไม่ทันแน่ๆเลยสายแล้วแย่แล้วแม่ครับทำไมไม่ยอมปลุกผมเลยล่ะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะลูก วันนี้มันเป็นวันหยุดนะ
โนบิตะจอมขี้เกียจลืมวันขอบคุณคนขี้เกียจซะเองแบบนี้ก็แย่เลยสินะลูกนะ
อืม
อืมจริงด้วยสิคะ
เอ้า
ไอ้โนบิตะนี่นะมานี่มานี่มานี่
อืม
นายน่ะเป็นคนทำวันหยุดเองไม่ใช่เหรอลืมแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
โอ้ย จริงด้วยสิเฮ้ยงั้นก็กลายเป็นวันหยุดจริงๆอะสิโอ้ยสุดยอดเลย
ก็แน่นอนอยู่แล้วของพิเศษของม่อนนี่นะ
เออว่าแต่ทั่วญี่ปุ่นเองก็ด้วยเหรอฮะ
อุ้ยขี้สงสัยชะมัดแฮะ อ่า อันนั้นไงดูสิเห็นไหมเห็นไหม ฮ่าบ้านหลังไหนก็ประดับธงชาติฉลองวันขอบคุณคนขี้เกียจกันทั้งนั้นเลย
โอ้ยปฏิทินนี้เจ๋งมากเลยดีละวันนี้ไปเล่นให้สนุกทั้งวันเลยดีกว่า
อ่าก็ดีนะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปที่ร้านว่างกันดีกว่านะ
อืม อ้าว เฮ้ย
เอออ้าวเงียบเชียบเลย
ไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ
ทุกคนคงจะทำอะไรอยู่ที่บ้านละมั้งอืม
อืม รบกวนด้วยนะครับ
เชิญเลยจ้าโนบิตะโดเรมอน
ชิซึกะยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอนี่มันมันจะเที่ยงอยู่แล้วนะเนี่ย
ช่างเหอะวันเนี้ยเขาไม่ให้ทำอะไรนี่นาต้องขี้เกียจสันหลังยาวเข้าไว้อะ ดีจังเลย
มีธุระอะไรเหรอ
ฉันจะมาชวนไปเล่นด้วยกันให้สนุกที่ลานว่างอย่างทุกทีอะสิ
พูดอะไรของนายคือเราไปเล่นให้สนุกก็เท่ากับไม่ได้ทำตัวขี้เกียจสันหลังยาววะดีมันทำไม่ได้หรอก
เออเออเอออย่างนี้นี่เองอะนะ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองอะ งั้นมากินของว่างที่บ้านฉันแล้วเล่นด้วยกันนิดหน่อยดีไหม
ว่าไงนะของว่างกำลังหิวอยู่พอดีเลยล่ะดีล่ะงั้นก็
อ่ามันต้องอย่างนั้นสิ
แต่คิดแล้วไม่เอาดีกว่าขอขดตัวอยู่ในนี้ดีกว่าไม่มีอารมณ์จะไปกินขี้เกียจสันหลัง
อ้าว
เออ
ยาว
ใจแอนเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า
อืมอืม
กลับไปก่อนได้ไหมอ่ะ เอ้ยอร่อยจังเลยอะไรกันเราคนเขากำลังทำตัวขี้เกียจสบายๆอยู่แท้ๆเลย
นี่ซเนโอะออกไปเล่นด้วยกันไหม
ว่าไงนะออกไปเล่นเหรอนายจะบ้าหรือไงเราคิดว่าวันนี้เป็นวันอะไรไม่ทราบฮะกลับไปกลับไป รำคาญกลับไปให้พ้นเลยไป
เอ๋ยเอ๋ย
แหมนอนต่อ
เออ โอ้ยนี่โนบิตะเอายังไงดีล่ะฮะ
อืมพวกเราเองก็ทำตัวขี้เกียจกันบ้างดีกว่า
อืมนั่นนะสินะเอ้ยเอ้ยขี้เกียจขี้เกียจ
เออ เออขี้เกียจอ่ะ
ยังไงก็เถอะคนญี่ปุ่นนะจริงจังกับการเที่ยวเล่นมากเกินไปแล้ว
จริงด้วยสิครับเพราะอย่างนั้นแหละการที่กำหนดวันแบบนี้ขึ้นมามันถึงได้มีความหมายอย่างลึกซึ้ง
เออ เออพูดถูกพูดถูกเออ
<laughs> วันขอบคุณคนขี้เกียจนี่ดีจริงๆเลยนะครับ
เออพูดสารง่วงนอนนอนเลยดีกว่าครอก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 
เป็นวันที่ดีสำหรับแม่บ้านด้วยนะโอ้ยนอนดีกว่า
อ้า ว
ว่าแต่คนพวกนี้กำลังทำงานกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
รายการในวันนี้เป็นเทปบันทึกภาพนะครับที่ทำการเผยแพร่โดยอัตโนมัติด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ยท้องร้องเฮ้ยชักหิวแล้วละส
อุ้ยท้องร้อง ชักจะหิวแล้วสิ
ิ
เอ้ยนึกแล้วเชียวว่ามันแปลกๆ
เฮ้อ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าได้เองอ่ะ
ขอบอกไว้ก่อนนะแม่ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะจ๊ะถึงจะอดกินข้าวสักวันหนึ่งก็คงไม่ตายหรอกลดความ
เอา เจ๋ย
อะไรกัน
อ้วนด้วย
อะไรกันเร
เล่า
เราต้องทำตามกฎหมายนะลูก
ใช่ใช่ห้ามทำงานห้ามทำกับข้าว
เออโอ้ยโอ้ย เฮ
โอ้ยโอ้ย
้ ยอ้าตรงนี้มีโทรศัพท์
อ่ะใช่แล้วโทรสั่งของมากินดีกว่า
ใช่แล้วโทรสั่งของมากิน
ฮ่าฉันเอาราเมงนะ
ฉันก็ด้วย
ฮ่าโทรไปที่ร้านอาหารจีนเลย อืม
คิดว่าวันนี้เป็นวันอะไรเหรอถ้าอยากกินราเมงก็ทำเองสิ
เย้ย เออ เออเอย ของกินนะโอ้ย โล่งโจ้งในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
เออไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยว่างเปล่าเอ้ยเอ้ยเออเอ้ย ขายในเนในตู้ก็ไม่มีอะไรเลย
เออพอรู้ว่าไม่มีอะไรก็ยิ่งรู้สึกหิวขึ้นไปใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ ยเฮ้อดีละถ้างั้นแบบนี้ก็ต้องปิดสวิตช์จนกว่าจะจบวันขอบคุณคนขี้เกียจแล้ว
เอออะไรอะนั่น
ฉันเป็นหุ่นยนต์นี่นะถ้าปิดสวิตช์ก็สามารถหยุดทำงานได้เลยฮะเอาละจึ๊ก อ่อยอ่อยอ่อย
เอ้ย เฮ้ย โดโดเรมอนในในขี้โกงนี่นะแบบนี้เฮ้ย ช่วยไม่ได้ตามหาร้านอาหารดีกว่า เฮ้ยของกินของกินหิว หิวเอ้ยอยู่ที่นั่นเองของกินเอ้ยเอ้ยเอ้ย สงสัยหิวมากไปนะเรา ไม่มีเลยไม่มีร้านไหนเปิดเลยเอ้ยทำไงดี ร้านสะดวกซื้อมีไหม
ขโมย
ฮะ เฮ้ย
ยู ยูยูยู
ฮะ
ยู
เดี๋ยวก่อน
ยูยู แมวขโมยปลามองหน้าเหรอ
คาบอยู่ในปาก ปลานี่นะนี่เอามาให้ฉันกินเถอะ
โอ้ย
ย่า
ยาก กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นต้องปั้มกันหน่อยโอ้ยเฮ้ยกัดซะเลยโอ้ยแย่งแมวกินนะโอ้ไปเตะแมวอีกโอ้ยขาวยาวกว่าเรา
เฮ้ยเอามาเฮ้ย ฉันจะเอาไปย่างกินเอามานี่ เอามาอ้า ย เยอะ ยอดเลยได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว โอ้ยหิว
โอ้ยหิวชะมัดย่านเลยหิวแล้วหงุดหงิดไปบ้านโนบิตะดีกว่าเฮ้ยเอ้ยจะเฮ้ยแต่กลิ่นอะไรมันลอยเข้าจมูกเฮ้ยกลิ่นหอมน่ากินซะด้วยเอ้ยไปตามกลิ่นเลย
โอ้ยหน้าหม่ำเฮ้ย เฮ้ยไม่รอแล้วหม่ำก่อนแล้วนะ
เนื้อ
เอ้ย
เออ
เฮ้ย ย่า
เฮ้ยโนบิตะส่งปลามาซะดีๆจะบอกให้ส่งปลามาให้ฉัน
เฮ้ยไม่ส่งว้ายร้อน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 
เฮ้ยหยุดนะ
ร้อน
เอามันนี่แล้วนะ
ร้อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยขโมยไฟไหม้แจ้งหนึ่งหนึ่งศูนย์เอ้ยไม่ใช่แจ้งหนึ่งหนึ่งเก้าเอ้ย คุณตำรวจครับอ้าวป้อมตำรวจก็ปิดเหรอ เฮ้ยทำไงดีอะ โดเรมอน โดเรมอน ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะเออใช่แล้วดึงนี่เลย
อืมเอ้ยเออเออเออขาเทือกเออเออฮะจะเออ เอ้ยอ่ะไง
นี่ฉันไม่เอาวันหยุดแล้วทำให้เหมือนเดิมทีขอร้องอ่ะนะ
ก็แกะสติ๊กเกอร์ออกมันก็เป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ปลาบุรีถูกนะคะกะหล่ำปีถูกเชิญนะคะ
กะหล่ำปลีก็ลดราคาพิเศษนะครับ
เอ้ยมัวทำอะไรอยู่กันเนี่ยต้องรีบไปตรวจแล้วล่ะไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อเช้านี้พวกเราคงจะเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างนะครับทุกท่านครับวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับรีบกลับไปใช้ชีวิตตามปกติดีกว่าครับทุกท่านครับ
แม่แม่เอาชุดมาให้พ่อเปลี่ยนหน่อย
ค่ะตายแล้วโนบิตะรีบหน่อยเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะลูกไปดีมาดีนะคะคุณคะ
คืนไม่รีบถูกหัวหน้าไล่ออกแน่เลย
โอ้ยตายแล้วดันหลงนึกว่าเป็นวันหยุดซะได้นะเนี่ยเป็นอะไรไปนะแม่เนี่ยโอ้
เอ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบทำงานเร็ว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 
โอ้ยต้องรีบไปทำงานรีบไปทำงานสายแล้ว
แล้ว
โอ้เดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย
โอ้ยเดี๋ยวโดนหัวหน้าไล่ออกโอ้ยต้องรีบไปแล้วล่ะ
แกะสติ๊กเกอร์ออกแล้วก็เลยวุ่นวายแบบนี้เลยแย่จริงๆเลยฉันนี่โอ้ยไม่ไหวเลย
อืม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 ดูเหมือนว่าจะทำให้ทุกคนเขาลำบากกันซะแล้วอะสิ <laughs> ม่อนรู้สึกผิดจังเลยแฮะ